มีกี่ขั้นตอน พูดมาเร็วพูดมา ขั้นตอนทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอน เห็นมือไหมเนี่ย เห็นมือไหมคะ กี่ขั้นตอนคะ
ห้าขั้นตอนค่ะ
5 ขั้นตอนนะคะ เห็นไหมยังไม่ได้สอบเลย เอาทบทวนนะคะ คุณนี้ทบทวนนะคะ ขั้นตอนของการศึกษาวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการ กำหนดปัญหา เหมือนที่คุณครูนี้ให้ไปศึกษาประวัติหมู่บ้านของตัวเองใช่ไหมคะ นี่คือปัญหาที่เราจะต้องไปศึกษาต่อไปนะคะ การบ้านคือศึกษาประวัติอำเภอมัญจาคีรีนะคะ นี่คือปัญหาในขั้นที่ 1 งานชิ้นต่อไปนะคะ ศึกษาประวัติของอำเภอมัญจาคีรีนะคะอ้าวเพิ่มนิดนึง เมื่อกี้ลืมสั่ง ในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ เพิ่มขึ้นมาคือคำขวัญประจำอำเภอมัญจาคีรี นะคะ เขียนชื่อคำขวัญมาด้วยนะคะ เมื่อกำหนดปัญหาแล้วในขั้นที่ 2 คือการ รวบรวมหลักฐานนะคะ รวบรวมหลักฐาน ขั้นตอนที่ 3 คือการ ตรวจสอบและประเมินหลักฐานนะคะ ได้หลักฐานมาแล้วเราต้องมีการตรวจสอบและก็ประเมินนะคะ ขั้นตอนที่ 4 คือการตีความ ในขั้นตอนที่ 4 นี้จะสำคัญตรงไหนนะคะ การตีความหลักฐานหนึ่งคุณจะต้องไม่เอ็นเอียง ไม่เข้าข้างใดข้างหนึ่ง คุณจะต้องยึดหลักฐานข้อเท็จจริงนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตอนสุดท้ายคือการเรียบเรียงและนำเสนอนะคะ คุณครูนี้จะไม่อธิบายขยายความเพิ่มเติมใน 5 ขั้นตอนแล้วนะคะ เพราะเราเรียนมาแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ แล้วห้องป.6/2 ก็ได้เรียนมาแล้ว 2 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะครูนี้จะไปใน คำนี้อยู่ในขั้นตอนที่ 4 การตีความหลักฐาน นะคะ การตีความหลักฐานที่ได้มานะคะ เอามาตีความหาข้อเท็จจริงนะคะ เดี๋ยวคุณครูนี้จะเปิดอีกสไลด์หนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าข้อเท็จกับข้อจริงเป็นยังไง ทีนี้มาดู ข้อเท็จจริงกับความจริงนะคะ ในคำสองคำนี้ข้อเท็จจริงกับความจริงนะคะ ความหมายใกล้เคียงกันคำบางคำจะเป็นคำที่ก้ำเกิงนะคะ ข้อเท็จจริงคืออะไร เอาไหนใครลองให้นิยามคำว่าข้อเท็จจริงสิคะ เอาตามความคิดของเรา
ความจริงค่ะ
ตอบเลยดังๆค่ะ ข้อเท็จจริงนี่เราคิดว่าอะไรคะ ข้อเท็จจริงนี่คืออะไร ความจริงนี่คืออะไรคะ อยากฟังเสียงป.6 ค่ะ รุ่นพี่ ความจริงคืออะไรคะ ทีนี้ไม่ตอบจะข้ามไปนะคะ จะข้าม เดี๋ยวฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวครูนี้ค่อยจะมาถามทีหลัง ให้เรานิยาม ให้เราดูคำว่าข้อเท็จจริงกับความจริงนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ ดูภาพนี้ เอาใหม่ เดี๋ยวจะเฉลยก่อนนะคะ ชาวแบบ มาดู อันนี้ภาพอะไรคะ เปิดไมค์ตอบเลยค่ะ อยากฟังเสียงป.6
พระอาทิตย์ตกค่ะ
พระอาทิตย์กำลังอะไร กำลังจะตกดินใช่ไหมคะ สวยไหมคะ อยากไปไหมเนี่ย อยากไปไหมคะ ไม่ตอบเลย ถามป.6 นี้เงียบมากนะคะ คุณครูมีความสุขมากเลยสอนป.6 ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะคะทีนี้ดูภาพนี้นะคะ ภาพดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวัน ออกใช่ไหมคะ
ตก
และตกทางทิศตะวันตกใช่ไหมคะ ภาพนี้มีตัวให้เลือก ภาพนี้แล้วก็ข้อความนี้มีตัวให้เลือก ข้อความนี้เป็น ความจริง ข้อเท็จจริง ความคิดเห็น เด็กๆคิดว่าข้อความนี้ ตรงกับ3คำนี้คำไหนคะ
ความจริง
ความจริง
ความจริงใช่ไหมคะ
จริงค่ะ
ความจริงก็คือกฎของธรรมชาติหลักของธรรมชาติคือ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวัน ออก และก็ตกในทางทิศตะวันตก อันนี้คือความจริงเห็นทุกวันนะคะ การมองเห็นของเรามันอาจจะไม่ใช่อยู่ที่ทะเลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถที่จะมองเห็นนะคะ ข้อความนี้คือ ความจริงนะคะ ความจริงคือสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะทีนี้ไปดูต่อไป ขั้นตอนของ วิธีการทางประวัติศาสตร์ ความจริงคือ สิ่งที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป เดี๋ยวเลือกคนก่อน เอาคนที่หล่อที่สุดอ่านให้ฟังก่อน เต๋อไหมยังเต๋อ เต๋ออยู่ไหนคะ วรปัตรค่ะอยู่ไหม
ครับ
ป.6 ใครไม่เปิดไมค์คุณนี้จะเช็คใครไม่เปิดกล้องจะเช็คขาด เปิดกล้องให้ดูหน้า ทำไมคุณครูนี้ถามคุณครูนี้เรียกนะคะ ให้เรามีส่วนร่วมในการเรียนนะคะภูวนัทอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
ภูวนัทอ่านข้อความนี้ค่ะ ความจริงคืออะไร ความจริงคือ สิ่งอะไรคะ
คือสิ่งที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและ เป็นที่ ยอมรับของคนทั่วไป
ถูกต้องนะคะ ความจริงคือสิ่งที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะคะ ทีนี้ต่อไป เปิดกล้องแล้วทีนี้วรปัตรเปิดแล้ว คนอื่นยังไม่เห็นเปิดนะคะ อยากดูหน้านะคะคำต่อไปนะคะ ตัวอย่างความจริงเช่น ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จริงหรือไม่จริง จริงไหมคะ จริงไหมขวัญชนก
จริง
จริงไหมแพนเค้ก เปิดไมค์ค่ะ จริงไหมนิชาภา ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จริงไหม ถ้าคุณครูนี้พูดอีกคำหนึ่งว่าประเทศไทยตั้งอยู่ที่ขั้วโลกเหนือจริงหรือเท็จ
เท็จ
จริงหรือเท็จคะดังๆ
เท็จค่ะ
เท็จครับ
เป็นเท็จนะคะ คุณครูนี้มีเงิน100 ล้านจริงหรือเท็จ
เท็จครับ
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 ทำไมคิดว่าเป็นเท็จล่ะ อาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะครูนี้ไม่เปิดเผยเฉยๆนะคะ ทีนี้อันนี้คือตัวอย่างความจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมเนี่ย ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะเปลี่ยนไปเป็นตั้งอยู่ที่ภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะคือความจริงนะคะเหมือนคำ เขาเรียกคำอะไรนะคำสุภาษิตใช่ไหมความจริงเป็นสิ่งไม่ตายใช่ไหมคะไม่ตายหมายถึงเปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่คือความจริงนะคะต่อไป อีกหนึ่งตัวอย่างความจริง กรุงรัตนโกสินทร์สถาปนาขึ้นในพ.ศ. 2325 จริงหรือไม่จริง จริงหรือเท็จ ไม่รู้ค่ะหนูไม่เคยอ่านใช่ไหมคะเพราะเขาบอกว่านี่คือตัวอย่างความจริงหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีไหมมีเดี๋ยวในบทต่อไปเราจะได้เรียนเรื่อง ประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะในเรื่องต่อไปก่อนนะ <coughs> ต่อไปนะคะ มาดูข้อเท็จจริงนะคะเมื่อกี้เป็นข้อจริงคือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ต่อไปคำนี้คือคำว่าข้อเท็จจริงนะคะข้อเท็จจริงคือ ข้อมูลความคิด ความเชื่อหรือหลักการที่ต้องการหลักฐานเพื่อ ยืนยันหาความจริง เด็กๆตีความออกไหมคะ ข้อเท็จจริง นั่นหมายถึงมันเป็นข้อมูลก็ได้ความคิดความเชื่อหรือหลักการที่ต้องการหลักฐานเพื่อยืนยันหาความจริงใช่ไหมคะแสดงว่าคำว่าข้อเท็จจริงนี่เชื่อถือได้ 100% ไหม
ไม่
ไม่ได้ 100% นะคะเพราะอะไรคะเพราะยังขาดอะไรคะ ขาดหลักฐานนะคะมีข้อมูลแต่มีหลักฐานอ้างอิงไหม มีหลักฐานยืนยันไหม ยังไม่มีนะคะ หรือว่ามีแต่หลักฐานอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ข้อมูลเหล่านี้กลายไปเป็นข้อเท็จจริง ยกตัวอย่าง เอาใหม่นะคะ ยกตัวอย่างข้อเท็จจริง เอาคำถามเดิมนะคะ คุณครูนี้มีเงิน100 ล้าน ความจริงหรือข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
ข้ออะไรนะไม่ได้ยินเลย
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริง ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อเท็จจริง เพราะอะไรคะ
เพราะว่ายังไม่มีหลักฐาน
ยังเชื่อไม่ได้ค่ะ
ไม่มีหลักฐาน แล้วต้องทำยังไงล่ะถึงจะเชื่อว่าครูนี้มีเงิน100 ล้าน
หาหลักฐานยืนยันความจริงค่ะ
หาหลักฐานมายืนยันความจริง เช่นครูนี้อาจจะไปเอาบัญชีธนาคารมายืนยันใช่ไหม ครูนี้อาจจะเอาหอบเงินมาเป็นสิบสิบกระสอบมาให้ดู เพื่อนี้นะนี้เป็นหลักฐานนะว่าฉันมีเงิน100 ล้านจริงๆ เข้าใจไหมคะ ทีนี้ครูนี้ถามว่า อำเภอมัญจาคีรีตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ข้อความนี้ เป็นจริงหรือข้อเท็จจริง
ความจริง
จ
เป็นอะไรคะ
ริงครับ
เป็นจริง
เป็น
เป็นจริง
เป็นจริงนะคะต่อไปนะคะ เป็นข้อความเดิมนะคะทีนี้มาดูนะคะ ข้อเท็จจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ถ้ามีข้อสนับสนุนอื่น ที่มีเหตุผลมากกว่าข้อสนับสนุนอันเดิมใช่ไหมคะให้เด็กๆจำไว้ว่าความจริงนะคะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ใช่ไหมคะเหมือนยกตัวอย่างเมื่อกี้อำเภอมัญจาคีรีตั้งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นอันนี้คือความจริงนะคะ จะเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้โอ้ยอำเภอมัญจาคีรีไม่อยากอยู่จังหวัดขอนแก่นแล้วค่ะอยากไปอยู่จังหวัดอุบลราชธานีได้ไหม ไม่ได้นะคะแต่ หลักฐานว่าอำเภอมัญจาคีรี ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ที่จะไม่อยู่จังหวัดขอนแก่นได้ไหมมีโอกาสนะคะถ้า ถ้ามีอำเภอรอบๆอำเภอมัญจาคีรีซึ่งมีระบบเศรษฐกิจมีขนาดแล้วก็มีการพัฒนาต่อไปในอนาคตนะคะก็ไม่แน่นะคะอำเภอมัญจาคีรีนะคะอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่ในจังหวัดอื่นก็ได้อันนี้นะคะ ต่อไป เมื่อกี้เป็นข้อความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ต่อไปข้อเท็จจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีหลักฐานอื่นมาสนับสนุนนะคะให้จำไว้แค่นี้นะ ตัวอย่างข้อเท็จจริง นะคะ ครั้งหนึ่งเชื่อกันว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเคยเสด็จไปจีน2 ครั้ง แต่ภายหลังมีการนำหลักฐานจีนมาอ่านใหม่พบว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไม่เคยเสด็จไปที่จีนเลย อันนี้คือตัวอย่างข้อเท็จจริงนะคะเคยเป็นความเชื่อนะคะเป็นความคิดนะคะแต่เมื่อมีหลักฐานมายืนยันความที่คิดว่าเป็นความจริงนั้นไม่ใช่ข้อความนี้เลยกลายไปเป็นข้อเท็จจริงนะคะ จบแล้วนะคะตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ตัวอย่างนะคะชาวบ้านบางระจันช่วยกันหล่อปืนใหญ่ขึ้น6กระบอก เพื่อสู้รบกับพม่า แต่ปืนร้าวใช้การไม่ได้ ข้อความนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือความจริง ใครได้เรียนประวัติศาสตร์เรื่องชาวบ้านบางระจันบ้าง อยู่ในป.ไหนคะป.5 ใช่ไหมป.5 ใช่ไหมคะชาวบ้านบางระจันตั้งอยู่ในสมัยไหนคะ อยู่ในสมัยไหนมีสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ ไม่ตอบนะคะเก็บความรู้ไว้นะคะเดี๋ยวจะถามในชั่วโมงต่อไปนะคะป.6 รู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่อยากตอบค่ะหนูขี้เกียจตอบนะคะ ข้อความของชาวบ้านบางระจันนี้เป็นความจริงหรือข้อเท็จจริง คำตอบก็คือเป็นข้อเท็จจริงเพราะอาจมีข้อสนับสนุนอื่นที่มีเหตุผลมากกว่า มาสนับสนุนทำให้ข้อมูลเปลี่ยนแปลงได้นะคะ คำถามทบทวนข้อเท็จจริงกับความจริงแตกต่างกันอย่างไร ขอฟังเสียงนะคะเด็กๆต้องให้ความร่วมมือนะคะแสดงความคิดเห็นไม่มีคำว่าตอบถูกหรือตอบผิดนะคะแต่ให้เราร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะเอาใหม่นะ ตอบคำถามมา ความจริง ข้อเท็จจริงกับความจริงต่างกันอย่างไร
ข้อเท็จจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ความจริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ6/1รอดแล้วต่อไป6/2ขอ1คนค่ะ6/2ขอ1คนค่ะ ตอบคำถามมา ข้อเท็จจริงกับความจริงแตกต่างกันอย่างไร ตอบไหมคะ6/2ไม่ตอบจะผ่านแล้วนะ6/2นี่เขาเก่งอยู่แล้วนะคะไม่อยากพูดเฉยๆนะ ทีนี้มาดูว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะคือ เหมือนคำตอบของนุ้งนิกเมื่อกี้เลยนะคะความจริงเป็นสิ่งมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ส่วนข้อเท็จจริงหมายถึงข้อมูลความคิดความเชื่อหรือหลักฐานที่ต้องการหลักฐานอื่น มาสนับสนุนเพื่อยืนยันหาข้อเท็จจริงนะคะ โดยข้อเท็จจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากมีข้อมูลอื่นสนับสนุนนะคะ สรุปนะคะ ความจริงเป็นสิ่งมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงทำไมคุณครูนี้ถึงย้ำข้อความนี้นะคะข้อความเหล่านี้จะปรากฏในข้อสอบปลายภาคเยอะนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สอบปลายภาคหรือเปล่านะคะแต่ข้อความเหล่านี้จะมาปรากฏในข้อสอบนะคะท้ายบทที่10นี้หลายข้อเหมือนกันนะคะย้ำอีกทีนึงความจริงเป็นสิ่งมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ส่วนข้อเท็จจริงหมายถึงข้อมูลความคิดความเชื่อหรือ หลักฐานที่ต้องการหลักฐานเพื่อยืนยันหาความจริง โดยข้อเท็จจริงสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากมีข้อสนับสนุนอื่นที่มีเหตุผลมากกว่าข้อสนับสนุนเดิมนะคะ ทีนี้จบแล้วนะคะ ไม่รู้จะถามหรือเปล่านะคะเพราะว่า